สวัสดีครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นะครับ มีคุณครูสอบถามเข้ามาว่าการทำ แบบประเมินความพึงพอใจบน Google Form นั้น ทำอย่างไรออกแบบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่คุณครูล็อกอินเข้าไปใช้งานบน แอปพลิเคชันของ Google นะครับโดยใช้อีเมล ที่เป็น Gmail หรืออีเมลของ Google เข้าไปแล้วนะครับ ให้มาที่ ปุ่ม 9 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับที่ปุ่ม 9 จุด จากนั้นเลื่อนมาคลิกที่ Drive นะครับ ตรงนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกที่ปุ่ม Drive แล้วก็ มาที่เมนูด้านซ้ายนะครับเมนู ตรงนี้นะครับ ที่มีเครื่องหมายบวกแล้วก็คำว่าใหม่นะฮะตรงนี้ ให้คุณครูคลิกตรงนี้นะครับก็เหมือนการทำแบบ ฟอร์มอื่นๆนะครับแบบสอบถามอื่นๆ จากนั้นเลื่อนมาที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Google Form นะครับมาคลิกที่ Google Form อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เมนูใหม่นะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมมาที่ Google Form จากนั้น ตั้งชื่อฟอร์มนะครับตรงฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ เช่น แบบ ประเมิน ความ พึงพอใจนะครับ ประเมินอะไรนะครับ เอาเป็นว่าประเมินการ ใช้ห้องสมุดก็แล้วกันนะครับ แบบประเมินความพึงพอใจ การใช้ ห้อง สมุด โรงเรียนนะครับ เติมคำว่าของเราด้วยก็ได้นะครับของเรา ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นคุณครูลองเอาเมาส์มาคลิกตรงฟอร์มไม่มีชื่อข้างบนนะครับตรงนี้ พิมพ์เสร็จแล้วมาคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะได้ข้อความนะครับตรงนี้คล้ายกับ ตรงแบบฟอร์มนะฮะ จากนั้นนะครับตรงคำอธิบายแบบฟอร์มตรงนี้ เราจะ อธิบาย ให้คนที่เข้ามากรอกแบบประเมินเนี่ย เข้าใจ ยิ่งขึ้น หรือให้ละเอียดเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ หรือจะเว้นไว้ก็ได้นะครับอันนี้ผมเว้นไว้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นมาตรงคำถามไม่ระบุชื่อ ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นข้อกระทงที่เราจะประเมินความพึงพอใจนะครับอันดับแรกนะครับ เช่น ความพึง พอใจ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ บรรยากาศของห้องสมุดกันละกันนะครับบรรยากาศ นะครับ อาจจะเติมคำว่า1ด้วยนะฮะ1ข้อ1นะฮะ ข้อ1นะฮะ อันนี้ก็คือกระทงคำถามนะครับ ข้อแรก ทีนี้เลื่อนมาที่ด้านขวานะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าปุ่ม drop down ใช่ไหมครับตรงนี้ มาดูตรงที่ปุ่ม drop down ตรงนี้นะครับที่เป็นสามเหลี่ยมนะฮะเล็กๆนะฮะคลิกตรงนี้เลยนะครับ ให้เลื่อนมาเลือกตรงสเกลเชิงเส้นนะฮะ จริงๆแล้ว คุณครูอาจจะใช้เมนูอื่นก็ได้นะครับ เอาเป็นว่า แบบประเมินความพึงพอใจนะครับผมแนะนำให้ใช้ตรงนี้ก่อนนะครับสเกลเชิงเส้นนะฮะ คลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะฮะ1 ถึง 5นะครับ ตรง1นี้อาจจะเป็น น้อยพอใจน้อยที่สุดก็ได้นะครับอาจจะเป็น น้อย ที่สุด แล้วก็5เนี่ยก็มากที่สุดนะ อันนี้ก็คือกระทงคำถามนะครับ คุณครูอาจจะเตรียม กระทงคำถามนะครับ ในเรื่องของความพึงพอใจด้านต่างๆนะครับ แล้วก็มาเลือก สเกลเชิงเส้นนะครับ โดยเลข1นี้ก็คือน้อยที่สุด เลข5มากที่สุดนะครับ เป็นการประเมินการให้คะแนนประมาณนี้นะฮะ ว่าอยู่ในระดับไหนนะครับ ก็เป็นช่วง 1-5 นะครับ ถ้าบอกว่าจำเป็นต้องตอบต้องคลิกตรงนี้นะฮะ เป็นการ ลากปุ่มนี้ให้เป็นสีม่วงนะฮะ บังคับให้ต้องตอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่บังคับเราก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าบังคับให้ตอบก็คลิกตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับแนะนำให้ใช้ปุ่มนี้ เป็นปุ่มทำสำเนานะฮะ ก็จะ เร็วขึ้นนะครับ คลิกที่ปุ่มทำสำเนา ก็จะได้ สำเนาของข้อที่1นะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นข้อที่2นะฮะ เพราะว่า ตัวเลือกก็จะคล้ายๆเดิมใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวเลือกก็จะคล้ายๆกับข้อที่1นะฮะ เราก็มาเปลี่ยนนะครับ เป็นกระทงคำถามใหม่นะฮะว่า ความพึงพอใจเกี่ยวกับ จำนวนหนังสือก็แล้วกันนะจำนวน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำสำเนาอีกนะฮะตรงนี้ ก็จะได้ข้อที่3นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนข้อ อาจจะเป็น พอใจเกี่ยวกับ ความหลากหลายของหนังสือนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เราได้3ข้อนะครับ จะสังเกตเห็นว่า จะมี ตัวเลือกนะครับอยู่ เป็นระดับคะแนนนะฮะจากน้อยที่สุดไปมากที่สุด นะครับนี่คือน้อยที่สุดนะครับด้านมากที่สุดก็อยู่ด้านนี้ อันนี้ก็คือค่าคะแนนที่เราจะกรอกนะครับ หมายถึง นักเรียนนะครับที่จะเข้ามากรอกนะฮะ มีตั้งแต่ คะแนนระดับ1นะครับไปจนถึงคะแนนระดับ5นะฮะ อันนี้ก็ถามเรื่องความพึงพอใจเกี่ยวกับหนังสืออันนี้ผมสมมุตินะฮะ ก็ ต่อไปนะครับ ในส่วน ข้อที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 คุณครูก็คิดขึ้นเองนะครับ หรือจะถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเช่น ชื่อ หรือ อะไรเอ่ยนะครับระดับชั้นของนักเรียนที่ตอบนะครับ ก็เอาเป็นว่า ถามเรื่องระดับชั้นก็แล้วกันนะครับถ้ามา ตั้งคำถามเพิ่มนะครับอาจจะมาที่เครื่องหมายบวกนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ใช้การ Copy นะครับ หรือทำสำเนาก็มาตรงปุ่มนี้นะฮะ คลิกเพิ่มนะฮะ แล้วก็ เป็นข้อที่4นะฮะหรือ อาจจะไม่ระบุข้อก็ได้นะครับเช่น ระบุชั้นนะฮะ ระบุ ระดับ ชั้น ที่นักเรียนนะฮะเรียนอยู่ ส่วนมากแบบประเมินความพึงพอใจนะครับเขาก็จะหลีกเลี่ยงการถามชื่อ นะครับเพราะว่าถ้าถามชื่อเนี่ยคงไม่มีใครอยากตอบนะฮะ อันนี้ก็จำเป็นก็คลิกตรงนี้นะฮะปุ่มจำเป็น ระบุระดับชั้นที่ นักเรียน เรียนอยู่นะฮะ ผมพิมพ์ผิดนะฮะที่นักเรียน เรียนอยู่ ก็ ให้เลือกคำตอบสั้นนะฮะ อันนี้มันเลือกให้เองเลยนะครับ อันนี้เป็นความฉลาดของ Google Form นะครับ พอเราตั้งคำถามแบบนี้มันก็ เลือกคำตอบให้เลยนะครับเป็นคำตอบสั้นนะฮะ แล้วก็คลิกจำเป็นนะครับ อย่างที่บอกนะครับในการประเมินความพึงพอใจแบบนี้ก็จะหลีกเลี่ยงการถาม ชื่อนามสกุลอะไรประมาณนี้นะครับก็ถามแค่ระบุระดับชั้นที่นักเรียนเรียนอยู่นะครับ หรือเราจะแยกส่วนก็ได้นะครับระหว่าง กระทง3ข้อแรกนะครับมา ข้อมูลที่ ตรงนี้นะที่เป็นระบุระดับชั้นที่นักเรียนเรียนอยู่นะครับก็ถ้าเราจะแยกส่วนนะครับให้มาคลิกตรงข้างบนนะครับตรงข้อที่3ตรงนี้นะฮะ ให้เอา cursor นะฮะมาคลิกตรง ปุ่มบนตรงนี้นะฮะ คลิกแบบนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนมาเลือกตรงพอมีแถบสีฟ้าแบบนี้นะฮะ คลิกให้มันมีแถบสีฟ้าแบบนี้นะครับเพื่อที่จะแยกส่วนนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงปุ่มนี้ หรือเมนูตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะฮะมันก็จะแยกส่วนเห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงส่วนไม่มีชื่อเราอาจจะ พิมพ์เป็นข้อมูลผู้ตอบแบบสอบถามก็ได้นะครับ แบบประเมินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นการสร้างแบบประเมินความพึงพอใจนะครับ การใช้ห้องสมุดโรงเรียนของเรานะฮะ ทีนี้ เราก็มาคลิกที่รูปดวงตาเพื่อดู แบบฟอร์มของเรานะครับ จริงๆแล้วเราสามารถตกแต่งแบบฟอร์มให้สวยงามนะครับ อาจจะใส่โลโก้โรงเรียนนะครับ ก็มาตรงนี้เลยนะครับ อาจจะแต่งสีสันมีภาพพื้นหลังอะไรให้สวยงามก็ ตกแต่งได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ก็มาดูนะครับตรงแสดงตัวอย่างนะครับ ตรง ลูกตานะฮะ เอาแบบ basic basic ก่อนนะครับ ก็จะได้แบบประเมินความพึงพอใจแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะเวลานักเรียนเขาตอบนะครับ พอเขาตอบเสร็จนะฮะเขาจะต้องคลิกปุ่มถัดไปนะครับ เพื่อที่จะ ไปกรอกข้อมูลเบื้องต้นของผู้ตอบแบบประเมินนะครับ ก็คือระดับชั้นที่ตอบนะครับ เราอยากรู้นะครับว่าระดับชั้นไหนให้ความพึงพอใจแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ถาม 3 ข้อนะครับ จะต้องตอบให้ครบนะฮะเพราะว่ามีเครื่องหมายดอกจันแบบนี้นะฮะ ถ้ามีเครื่องหมายดอกจันแบบนี้ นักเรียนจะต้องตอบความพึงพอใจทุกข้อนะฮะ สมมุติเราตอบ 3 นะฮะ 3 นะฮะ อันนี้ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มถัดไปนะครับ ก็จะมาที่ส่วนที่2นะครับ แล้วก็ต้องพิมพ์นะครับว่าอยู่ชั้นไหนนะครับ เช่นอยู่ชั้นป .1 นะฮะ แล้วก็มาที่คลิกส่งนะฮะ อันนี้เราตอบว่าชั้นป .1 นะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ปุ่มส่งนะฮะ ถ้าจะส่งคำตอบเพิ่มก็มาคลิกตรงนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเราไม่ ทำ แบบประเมินเพิ่มนะฮะ เราไม่ตอบเพิ่ม จากนั้นนะฮะ ถ้าเราจะดูการตอบ เป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาตรงการตอบกลับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งคนที่ดูก็คือ เจ้าของทำแบบสำรวจหรือแบบประเมินนี่นะครับที่สามารถดูได้นะครับคนอื่นไม่สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับยกเว้นเราแชร์ให้เขาดูนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมตอบไปแล้วนะครับก็จะมีบอกว่าตอบมาแล้ว1คนนะฮะ ทีนี้ ดูตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะก็จะเห็นนะฮะว่า มีผู้ตอบแบบประเมินนะครับอย่างไรนะครับก็จะมีกราฟให้นะฮะ ระดับ3แบบนี้นะฮะ เราจะดูรายละเอียดเป็นตารางเขาเรียก spreadsheet หรือเหมือน Excel ของเรานะฮะ ตรงนี้ก็ได้นะครับมาคลิกตรง เมนูสีเขียวๆแบบนี้นะฮะคลิก แล้วก็มาที่ปุ่มสร้าง ที่ปุ่มสร้างนะครับก็จะ ได้ แบบสรุปที่เป็นคล้ายๆ Excel นะครับแบบประเมินนะครับจะมี ข้อมูลนะฮะ เป็นตารางให้ คนเข้ามาตอบเมื่อเวลาวันที่เท่าไหร่นะครับเขาตอบอะไรนะครับในเรื่องของบรรยากาศเขาตอบอะไรในเรื่องของ จำนวนหนังสือนะครับเขาตอบอย่างไรนะครับเกี่ยวกับ ความหลากหลายของหนังสือนะครับ แล้วก็ระดับชั้นที่ตอบ นะฮะระดับชั้นที่ตอบนะครับแบบนี้นี่ก็คือข้อมูลที่สรุปเป็นคล้ายๆกับ Excel นะฮะเก็บไว้ให้เรา สามารถ นำไป รายงานผู้บังคับบัญชานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนให้ทราบนะครับว่า นักเรียนแต่ละระดับชั้นนั้นมีความพึงพอใจห้องสมุดของเราเป็นอย่างไรนะครับ ครับนี่ก็คือเรื่องของการ สร้าง แบบประเมินความพึงพอใจนะครับที่คุณครูสอบถามเข้ามาว่าออกแบบอย่างไรทำอย่างไรนะครับ วันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดีจาก ช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับจากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับกับ เรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับ ICT แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับ รู้ไว้ ICT ช่วยครูได้นะครับ สวัสดีครับ